โอ้โหงานบริการแหมสุดยอดสุดยอด
Back in my bag, yo.
เออสุดยอดสุดยอดแสดง
ตีนตีนมันลื่นราดนะล้มไปเรียบร้อย
น่าน่าจะน้ำมันหมดแล้วนะ
Do this shit for real. When we was down and we had nothing, we
เรากันท้ายไว้ด้วยนะครับผม
we put the shit in overdrive with no steering wheel.
เรารถ ใหญ่นะครับกันท้ายน้องๆนะครับถีบท้ายไปให้นะครับท่าน
Hills, yeah, she be riding on that thing like a Ferris wheel.
กลายเป็นคลิปไวรัลที่โซเชียลแห่ชื่นชมกันอย่างมากในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้ครับผู้ชมครับ ภายหลังจากผู้ใช้งาน TikTok ที่ใช้ชื่อว่าสิทธิพงศ์ครับได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความว่าเห็นน้องๆถีบท้ายรถเก๋งเรารถใหญ่ปิดท้ายให้ก็แล้วกัน ถือว่าช่วยๆกันแฮชแท็กชอบช่วยเหลือ ซึ่งในคลิปได้เห็นได้ว่าสองหนุ่มวัยรุ่นครับควบรถจักรยานยนต์คนละคัน ประกบข้างรถเก๋งที่คาดว่าน้ำมันรถน่าจะหมด แล้วใช้เท้ายันไปตามเส้นทางถนนเพื่อมุ่งหาปั๊มน้ำมัน โดยที่มีพี่ใหญ่ครับ ซึ่งเป็นรถบรรทุกพ่วง และก็เป็นคนถ่ายคลิปช่วยปิดท้ายระวังหลังให้ บอกเลยว่าน้ำใจไทยแท้จริงๆ ไปชมคลิปกันครับ
โอ้โหงานบริการแหมสุดยอดสุดยอด
นะ
อืม
ตัวตามอยู่เก็บอันนี้เก็บเอาไว้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โดยเก็บเก่งเลยเลย
เออแข่งเลยนะ
เก่งเลยนั่นหลุดนั่นสตีนลื่นล้มเลยนะนะมัมเลยนะ
เออสุดยอดสุดยอดแสดง
ตีนตีนมันลื่นราดนะล้มไปเรียบร้อย
น่าน่าจะน้ำมันหมดแล้วนะ
แต่มันหมดครับ
เออตอนนี้เราก็จอดกันท้ายให้ด้วยนะครับผมนี่
รีบรีบไปปั๊มเจล
เออนี่เรากันท้ายไว้ด้วยนะครับผม
ปั๊มเจลไปข้างหน้า
เรารถใหญ่นะครับกันท้ายน้องๆนะครับถีบท้ายไปให้นะครับท่าน
นั่นถีบเพียงเลยแต่ว่าตีนมัน
เออ
ลื่นไปเรียบร้อยล้มเลย
เออเราก็พลเมืองดีนะครับผมกันท้ายน้องๆมันนี่ นี่ครับผม กันท้ายให้น้องๆนะครับให้ไปได้ถึงปั๊มนะครับ รู้ๆกันอยู่ น้องๆน้ำมันหมดนะครับหนูรถถีบให้เรากันปิดท้ายอย่างเดียว
มาเลย
เออ
ปั๊มเนี่ยมึง
เฮ้ยอะไรหล่นนะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยน้ำน้ำน้ำ ปวด
มันไปไหนรถรถรถเสียไหมหรือไง อืม
ไม่รู้เลยไปดูเลยแหละ ดีไม่ยอดดี
อย่างไรก็ตามครับภายหลังโพสต์ดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไปงานนี้ครับก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและก็ชื่นชมกันอย่างมากมาย
โอ้โหงานบริการแหมสุดยอดสุดยอด
นะ
อืม
ตัวตามอยู่เก็บอันนี้เก็บเอาไว้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โดยเก็บเก่งเลยเลย
เออแข่งเลยนะ
เก่งเลยนั่นหลุดนั่นสตีนลื่นล้มเลยนะนะมัมเลยนะ
เออสุดยอดสุดยอดแสดง
นั่นสตีนตีนมันลื่นราดนะล้มไปเรียบร้อย
น่าน่าจะน้ำมันหมดแล้วนะ
แต่มันหมดครับ
เออตอนนี้เราก็จอดกันท้ายให้ด้วยนะครับผมนี่
รีบรีบไปปั๊มเจล
เออนี่เรากันท้ายไว้ด้วยนะครับผม
ปั๊มเจลไปข้างหน้า
เรารถใหญ่นะครับกันท้ายน้องๆนะครับถีบท้ายไปให้นะครับท่าน
นั่นถีบเพียงเลยแต่ว่าตีนมัน
เออ
ลื่นไปเรียบร้อยล้มเลย
เออเราก็พลเมืองดีนะครับผมกันท้ายน้องๆมันนี่ นี่ครับผม กันท้ายให้น้องๆนะครับให้ไปได้ถึงปั๊มนะครับ รู้ๆกันอยู่ น้องๆน้ำมันหมดนะครับหนูรถถีบให้เรากันปิดท้ายอย่างเดียว
มาเลย
เออ
ปั๊มเนี่ยมึง
เฮ้ยอะไรหล่นนะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยน้ำน้ำน้ำ ปวด
มันไปไหนแล้วรถรถรถเสียไหมหรือไง อืม
รู้เลยไปดูเลยแหละ ดีไม่ยอดดี
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ